วิธีฝึกให้รู้ทันว่าจิตมันหนีไปนะวิธีฝึกฟังให้ดีนะแล้วฝากให้เอาไปทําด้วยนะวิธีฝึกก็คือทํากรรมฐานสักอย่างหนึง่งแต่ไม่ได้ทําแล้วน้อมจิตให้เป็นนิ่งอยู่กับอารมณ์มันนะัสมาธิแบบแรกเราน้อมจิตจิตเป็นหนึ่งไปอยู่ในอารมณ์เป็นหนึ่งอันนี้เอาไว้นอนพักไว้พักผ่อนนะสมาธิที่เราจะฝึกให้จิตตั้งมั่นเนี่ยเราจะรู้ทันจิตเวลามันเคลื่อน จิตมันเคลื่อนไปที่กติกน้ํารู้ทันมันก็จะตั้งมั่นขึ้นมาเคลื่อนไปที่ขวดนี้รู้ทันมันก็ตั้งมั่นนะเคลื่อนไปที่ดอกไม้รู้ทันก็ตั้งมั่นเคลื่อนไปคิดรู้ทันมันก็ตั้งมั่นเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เรารู้ทันจิตที่วิ่งไปวิ่งมานะจิตจะตั้งมั่นแต่การที่จะสังเกตจิตวิ่งไปวิ่งมานะอยู่ๆจะไปดูมันตรงๆเนี่ยดูยากเพราะฉะนั้นทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะแล้วรู้ทันจิต ไม่ใช่ทํากรรมฐานแล้วรู้อารมณ์ให้จิตไปอยู่กับอารมณ์แต่อันนี้เป็นการทํากรรมฐานแล้วรู้ทันจิตตัวเองอย่างเราอยู่กับพุทโธเนี่ยอยู่ด้วยกันเนี่ยพุทโธพุทโธอยู่ด้วยกันเนี่ยพอจิตมันขาดสติมันจะหนีจากพุทโธหนีไปที่อื่นมันลืมพุทโธแล้วนี่เราพุทโธจนชินนะพอมันหนีไปที่อื่นปุ๊บเดี๋ยวเราจะนึกได้เฮ้ยลืมพุทโธแล้ววะนะอย่างนี้มันพอรู้ว่าลืมพุทโธก็กลับมาอยู่กับพุทโธไหม หรืออยู่กับลมหายใจสมมตินี้เป็นลมหายใจจิตอยู่กับลมเนี้ยนะหายใจออกรู้สึกตัวหายใจเข้ารู้สึกตัวพอเผลอมันจะหนีไปที่อื่นเราก็รู้ทันว่ามันหนีไปพราะรู้ทันว่ามันหนีไปนะจิตผู้รู้ก็จะเกิดขึ้นนะเว้นถ้าเมาื่อไไร่รู้ทันว่าจิตหลงไปไหลไปนะจิตผู้รู้จะเกิดขึ้นนี่จิตหลงได้หกช่องตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียนทีละหกช่องมันเรียนยากเรียนมันช่องเดียวก็พอคือช่องใจ ทำไมเรื่องเอาช่องใจเพราะการหลงทางใจเนี่ยเกิดบ่อยที่สุดการหลงทางใจส่วนใหญ่คือการหลงไปคิดรู้สึกไหมวันหนึ่งเราคิดตั้งกี่ร้อยเรื่องกี่พันเรื่องไม่ต้องวันหนึ่งนะนาทีหนึ่งคิดตั้งหลายเรื่องเลยเห็นไหมเพราะนั้นจิตมันหลงคิดทั้งวันเลยคิดตั้งแต่ตื่นจนหลับหลับไปแล้วมันก็ฝันต่อก็คือหลงคิดอีกนั่นแหละนะมันเคลื่อนไปเรื่อยเคลื่อนเพราะฉะนั้นต่อไปนี้นะ เราพุโทโธพุโทโธไปพระจิตมันหลงไปคิดเรื่องอื่นเรารู้ทันนะผู้รู้ก็จะเกิดขึ้นแต่มันเกิดขึ้นสั้นๆชั่วขณะเดียวมันเรียกว่าคณิกะสมาธิอย่าดูถูกคณิกะสมาธินะพระอรหันต์ส่วนใหญ่มาด้วยคณิกะสมาธินี่เองนะพระอรหันต์ที่ทรงฌานนั้นเป็นส่วนน้อยนะส่วนใหญ่ก็คือคนธรรมดาอย่างพวกเรานี่แหละแต่ว่าท่านมีสมาธิเป็นขณะขณะขณะ เวลามีสมาธิรู้สึกตัวเป็นขนาดแต่ขนาดนี้เกิดบ่อยๆหลงปุ๊บรู้ปับ๊บหลงปุ๊บรู้ปั๊บอย่างนี้นะมันจะเหมือนรู้ตัวได้ตลอดเวลาจะมีความรู้สึกเหมือนรู้ตัวต,วตลอดเวลาเหมือนเหมือนไฟฟ้าเนี่ยเรารู้สึกว่ามันสว่างคงที่อยูนะ่ที่จริงแล้วไฟฟ้าเนี่ยเกิดดับตลอดเวลาวินาทีหนึง่งตั้งหลายสิบครั้งแต่ว่ามันเกิดดับต่อเนื่องกันเร็วเราเลยรู้สึกมันสว่างคงที่อยู่อย่างนี้ จิตนี่ก็เหมือนกันถ้ามันรู้ตัวได้ถี่ๆนะมันจะเหมือนรู้ตัวอยู่ทั้งวันเลยนะจะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนอะไรเนะี้ยจิตจะเป็นผู้รู้ผู้ดูตลอดเลยนะอัตโนมัติอยู่อย่างนี้เราต้องค่อยๆฝึกนะค่อยๆฝึกทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งพอจิตหนีไปคิดเรื่องอื่นรู้ทันนะเราก็จะรู้ให้ลึกซึ้งขึ้นไปนะบางทีจิตไหลเข้าไปแช่นิ่งๆอยู่กับอารมณ์กรรมฐานก็ต้องรู้ทันด้วยนะ จิตที่ไหลไปแช่อยู่กับรมนี่จิตเคลื่อนที่เหมือนกันอย่างเรารู้ลมหายใจเยงี้จิตไหลไปอยู่ที่ลมหายใจมันไหลไปนะให้รู้ว่ามันไหลไปอยู่ที่ลมจิตมันก็จะตั้งมั่นหายใจอยู่จิตไหลไปคิดรู้ว่าจิตไหลไปคิดจิตก็จะตั้งมั่นนะในความเป็นจริงนะถ้าพูดให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดเลยเมื่อไรรู้สภาวะธรรมไม่ว่ารูปธรรมหรือนะมามธรรมถูกต้องตรงตามความเป็นจริงเป็นปัจจุบันนะตัวผู้รู้จะเกิดอัตโนมัติ แต่ว่าสภาวะที่เกิดบ่อยที่สุดคือสภาวะที่จิตไหลไปคิดนะเกิดบ่อยที่สุดงั้นเราเอาของที่เกิดบ่อยที่สุดเนี่ยมาเป็นอารมณ์กรรมฐานเราจะได้เรียนรู้ได้เร็วเมื่อก่อนนะหลวงพ่อมีลูกศิษย์คนหนึ่งลูกศิษย์ในเมืองไทยเนี่ยมันเจ้าความคิดเจ้าความเห็นคนติดแบบวัตถุมากนะหลวงพ่อสอนบอกว่าพุทโธไปนะเขาก็ถามหลวงพ่อเลยผมไม่ใช้พุทโธได้ไหม บอกได้แล้วจะใช้อะไรอะ่ะผมจะดูว่าถ้าฟ้าร้องผมจะรู้สึกตัวหลวงพ่าโอ้ยจัดเง่านะฟ้าร้องปีหนึ่งมันร้องกี่ครั้ง